อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบ เยเรมีย์บทที่ยี่สิบสอง บทที่ยี่สิบสาม ทิตัสบทที่หนึ่ง ประจำวันจันทร์ที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันยี่สิบสอง เยเรมีย์บทที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง คำชักชวนให้กลับใจ พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าจงลงไปยังราชสำนักของกษัตริย์ยูดาห์และกล่าวถ้อยคำเหล่านี้ที่นั่นว่า ข้าแต่กษัตริย์แห่งยูดาห์ผู้ประทับบนพระที่นั่งของดาวิด จงสดับพระวจนะของพระยาเวห์ทั้งฝ่าพระบาทข้าราชการของฝ่าพระบาท และประชาชนของฝ่าพระบาทผู้เข้ามาในประตูเมืองนี้ พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าจงกระทำความยุติธรรมและความชอบธรรมจงช่วยกู้ผู้ที่ถูกปล้นให้พ้นมือของ ผู้ที่บีบบังคับและอย่าทำความผิดหรือความ รุนทารุณแก่คนต่างด้าวลูกกำพร้าพ่อและหญิงม่าย หรือทำให้โลหิตที่ไร้ความผิด หลั่งออกมาถึงตายในสถานที่นี้ ถ้าเจ้าเชื่อ ฟังถ้อยคำข้อนี้จริงๆแล้วจะมีกษัตริย์ผู้ประทับบนพระที่นั่งของดาวิดเข้ามาทางประตูของพระราชวังนี้เสด็จมาโดยรถรบและม้าทั้งตัวกษัตริย์บรรดาข้าราชการและประชาชนของพระองค์ แต่ถ้าเจ้าไม่ฟังถ้อยคำเหล่านี้พระยาเวห์ตรัสว่าเราปฏิญาณในนามของเราเองว่าราชสำนักจะเป็นที่ทิ้งร้าง เพราะพระยาเวห์ตรัส ดังนี้เกี่ยวกับราชสำนักแห่งกษัตริย์ของยูดาห์ว่าเจ้าเป็นเหมือนกิเลอาดสำหรับเราเป็นดังยอดภูเขาของ เป็นดังยอดภูเขาเลบานอนถึงกระนั้นเราจะทำให้เจ้าเป็นถิ่นทุรกันดารแน่เป็นเมืองที่ไม่มีคนอาศัย เราจะเตรียมผู้ทำลายไว้ต่อสู้เจ้าต่างก็มีอาวุธของตนและพวกเขาจะตัดต้นสนสีดาที่ดีที่สุด ของเจ้าลงและโยนเข้าในไฟ และประชาชาติเป็นอันมากจะผ่านเมืองนี้ไปและทุกคนจะพูดกับเมืองจะจะพูดกับเพื่อนของตนว่าทำไมพระยาเวห์จึงทรงทำเช่นนี้แก่เมืองใหญ่นี้ และพวกเขาจะตอบว่าเพราะเขาทั้งหลายได้ละทิ้งพันธสัญญาของพระยาเวห์พระเจ้าของเราไปนมัสการและปฏิบัติพระอื่น อย่าร้องไห้เพื่อผู้ตายอย่าเสียใจเพราะเขาเลยแต่จงร้องไห้เพื่อผู้ที่จะจากไปเพราะเขาจะไม่ได้กลับมาเห็นบ้านเกิดเมืองนอนของเขาอีกเลย ข้อความถึงบรรดาบุตรของโยสิยา เพราะพระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละเกี่ยวกับชัลลูมโอรสโยสิยากษัตริย์แห่งยูดาห์ผู้ซึ่งครองราชย์ต่อจากโยสิยาราชบิดาและได้ไปจากสถานที่สถานที่นี้แล้วว่าเราจะไม่ได้กลับมาที่นี่อีก เจ้าจะสิ้นชีวิตในที่ซึ่งเขาจับเจ้าไปเป็นเชลยและเจ้าจะไม่เห็นแผ่นดินนี้อีกเลย วิบัติแก่เขาผู้สร้างวังของตนด้วยความไม่ชอบธรรมและสร้างห้องชั้นบนไว้ด้วยความไม่ยุติธรรม ผู้ทำให้เพื่อนบ้านของเขาปรนนิบัติเขาโดยไม่ได้อะไรเลยและไม่ได้จ่ายค่าจ้างให้แก่เขา ผู้กล่าวว่าเราจะสร้างวังใหญ่อยู่เองเพราะมีห้องชั้นบนกว้างขวางและเจาะหน้าต่างในห้องให้ห้องนั้นและ บุฝาผนังด้วยไม้สนสีดาและทาด้วย ชาด และทาด้วยชาด เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นกษัตริย์เพราะเจ้าแข่งกันมิได้แข่งกันมีไม้สนสีดาหรือบิดาของเจ้ากินและดื่มแต่ยังทำความยุติธรรมและความชอบธรรมไม่ใช่หรือเขาจึงอยู่เย็นเป็นสุข เขาพิพากษาคดีของคนจนและคนขัดสนเขาก็อยู่เย็นเป็นสุขทำอย่างนี้จึงเป็นการรู้จักเราไม่ใช่หรือพระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ แต่เจ้ามีตาและใจไม่เพียงมุ่งหากำไร อธรรมของเจ้าเพื่อทำให้โลหิตที่ไร้ความผิดตกถึงตายและเพื่อบีบบังคับและกระทำทารุณ เพราะฉะนั้นพระยาเวห์จึงตรัสดังนี้เกี่ยวกับเยโฮยาคิมโอรสของโยสิยากษัตริย์แห่งยูดาห์ว่าเขาทั้งหลายจะไม่คร่ำครวญถึงเขาว่าอนิจจังพี่ชายเอ๋ยหรืออนิจจาพี่สาวเอ๋ยเขาทั้งหลายจะไม่คร่ำครวญถึงเขาว่าอนิจจาเจ้านายหรืออนิจจาพระองค์ท่าน เขาอาจจะถูกฝังไว้อย่าง ฝังลาคือถูกลากไปโยนทิ้งไว้ข้างนอกประตูเมืองเยรูซาเล็ม จงขึ้นไปที่เลบานอนและกู่ร้องและจงเปล่งเสียงของข้าพเจ้าในเมืองบาชานจงร้องจากอาบาริมเพราะว่าคนรักทั้งสิ้นของเจ้าถูกทำลายเสียแล้ว เราได้พูดกับเจ้าเมื่อเจ้าอยู่เย็นเป็นสุขแต่เจ้ากล่าวว่าเราจะไม่ฟังนี่เป็นวิธีการของเจ้าตั้งแต่ยังหนุ่มๆคือเจ้าไม่ฟังเสียงเรา ลมจะดูแลผู้เลี้ยงแกะทั้งสิ้นของเจ้าและบรรดาคนรักของเจ้าจะตกไปเป็นเชลยแล้วเจ้าจะอับอายขายหน้า เนื่องด้วยความอธรรมทั้งสิ้นของเจ้าชาวเมืองเลบานอน ผู้สร้างรังอยู่ท่ามกลางไม้สนสีดาเอ๋ยเราจะคร่ำครวญสักเท่าใด เมื่อความปวดร้าวมาเหนือเจ้า อย่างความเจ็บปวดของหญิงที่คลอดบุตร การพิพากษาเหนือโคนิยาเยโฮยาคีนพระยาเวห์ตรัสว่าเรามีชีวิตอยู่ตราบใดแม้ว่าโคนิยาบุตรของเยโฮยาคิม กษัตริย์แห่งยูดาห์เป็นแหวนตราอยู่ที่มือขวาของของเรา ถึงกระนั้นเราจะถอดออกเสียและมอบเจ้าไว้ในมือของคนเหล่านั้นที่แสวงหาชีวิตของเจ้าในมือของคนเหล่านั้นซึ่งพวกเจ้ากลัวคือในมือของเนบูคัดเนสซาร์กษัตริย์แห่งบาบิโลนและในมือของคนเคลเดีย เราจะเหวี่ยงเจ้าและมารดาผู้คลอดเจ้าไปยังอีกประเทศหนึ่งที่ที่ซึ่งเจ้าไม่ได้เกิดที่นั่นและเจ้าจะตายที่นั่น แผ่นดินซึ่งเขาอะไรอยากจะกลับนั้นเขาจะไม่ได้กลับไป โคนิยาชายผู้นี้เป็นหม้อที่ ถูกดูหมิ่นและแตกหรือเป็นภาชนะที่ไม่มีใครชอบหรือ ทำไมตัวเขาและลูกเขาจึงถูกเหวี่ยงและถูกโยน เข้าในแผ่นดินซึ่งเขาทั้งหลายไม่รู้จัก โอ้แผ่นดินแผ่นดินแผ่นดินเอ๋ยจงฟังพระวจนะของพระยาเวห์พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าจงเขียนลงว่าชายคนนี้ไม่มีบุตรเป็นชายที่เป็นชายซึ่งไม่มีความสำเร็จในชีวิตของเขาเพราะไม่มีใคร ในเชื้อสายของเขาที่จะรุ่งเรืองและได้นั่งบนบัลลังก์ของดาวิดและปกครองในยูดาห์อีก เยเรมีย์บทที่ยี่สิบสามการบูรณะหลังการตกเป็นเชลย พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าวิบัติแก่ผู้เลี้ยงแกะผู้ทำลายและกระจาย แกะแห่งลานหญ้าของเรา เพราะฉะนั้นพระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสกับผู้เลี้ยงแกะผู้ดูประชากรของเราดังนี้ว่าเจ้าทั้งหลายได้กระจายฝูงแกะของเราได้ขับไล่มันไปเสียและเจ้าไม่ได้เอาใจใส่มันนี่นะเราจะลงโทษเจ้าเพราะการกระทำของชั่วของเจ้าพระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ และเราจะรวบรวมฝูงแกะ ของเราที่เหลืออยู่ออกจากประเทศทั้งปวงซึ่งเราได้ขับไล่เขาไปอยู่นั้นและจะนำเขากลับมายังคอกของเขาเขาจะมีลูกดกและทวีมากขึ้น เราจะตั้งผู้เลี้ยงแกะไว้เหนือเขาผู้ที่จะเลี้ยงดูเขาและเขาทั้งหลายจะไม่ต้องกลัวหรือครั่นคร้ามหรือขาดแคลนเลยพระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ กิ่งชอบธรรมของดาวิดพระยาเวห์ตรัส ตรัสว่านี่แน่วันเวลาจะมาถึงเมื่อเราจะให้กิ่งชอบธรรมงอกออกมาสำหรับดาวิดผู้ที่จะทรงเป็นกษัตริย์และทรงครองราชย์อย่างสุขุมรอบคอบและจะทรงนำความยุติธรรมและความชอบธรรมมาสู่แผ่นดินนั้น ในสมัยของท่านยูดาห์จะได้รับความรอดและอิสราเอลจะอาศัยอยู่อย่างปลอดภัยนี่จะเป็นนามซึ่งเราจะเรียกท่านคือพระยาเวห์ทรงเป็นความชอบธรรมของเรา เพราะฉะนั้นพระยาเวห์ตรัสว่านี่นะวันเวลาจะมาถึง เมื่อคนจะไม่กล่าวอีกต่อไปว่าพระยาเวห์ผู้ทรงนำประชาชนอิสราเอลออกมาจากแผ่นดินอียิปต์ทรงพระชนอยู่แน่ฉันใด แต่จะว่าพระยาเวห์ผู้ทรงนำและพาพงศ์พันธุ์อิสราเอลออกจาก แดนเหนือออกจากประเทศที่พระองค์คงขับไล่ให้ไปอยู่นั้นทรงพระชนอยู่แน่ฉันใดเขาทั้งหลายก็จะได้อาศัยอยู่ในแผ่นดินของตนเอง ประณามผู้เผยพระวจนะเท็จ เกี่ยวกับเรื่องบรรดาผู้เผยพระวจนะนั้นใจข้าเป็นทุกข์อยู่ภายในข้าและกระดูกทั้งสิ้นของข้าก็สั่นข้าเป็นเหมือนคนเมาข้าเป็นเหมือนคนไร้สติเพราะเหล้าองุ่นเนื่องด้วยพระยาเวห์ และพระวจนะบริสุทธิ์ของพระองค์เพราะว่าแผ่นดินนั้นเต็มด้วย คนร่วมประเวณีด้วยเหตุคำสาปแช่งแผ่นดินนั้นก็ไว้ทุกข์ และลานหญ้าในถิ่นทุรกันดารก็แห้งไปวิธีของเขาทั้งหลายก็ชั่วช้าและอำนาจของเขาก็ไม่เป็นธรรมทั้งผู้เผยพระวจนะและปุโรหิตก็อาธรรม แม้ในนิเวศของเราเราก็ได้เห็นความชั่วของเขาพระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ เพราะฉะนั้นหนทางของเขาทั้งหลายจะเป็นเหมือนทางลื่นในความมืดแก่เขาเขาจะถูกขับไล่เข้าไปและล้มลงในนั้นเพราะว่าเรานำเหตุร้ายมาหา มาเหนือเขาในปีแห่งการลงโทษเขาพระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ ในเวลาผู้เผยในบรรดาผู้เผยพระวจนะแห่งสมาเรียเราได้เห็นสิ่งที่ไม่เหมาะสม ในสิ่งที่ไม่เหมาะอย่างยิ่งพวกเขาได้เผยพระวจนะในนามของพระบาอัลและได้ให้อิสราเอลประชากรของเราหลงไป ในเวลาบรรดาผู้เผยพระวจนะแห่งเยรูซาเล็มเราได้เห็นสิ่งน่าหวาดกลัว พวกเขาล่วงประเวณีและดำเนินอยู่ในความมุสาเขากำลัง เขาหนุนกำลังมือของผู้ทำชั่วจึงไม่มีใครหันจากความอธรรมของเขาทุกคนกลายเป็นเหมือนโสเหมือนโสโดมและ เราและชาวเมืองนั้นก็เหมือนโกโมรา เพราะฉะนั้นพระยาเวห์จอมทัพจึงตรัสเกี่ยวกับ ผู้เผยพระวจนะเหล่านั้นว่า นี่นะเราจะเลี้ยงเขาด้วยบอระเพ็ดและให้น้ำมีพิษเขาดื่มเพราะว่าเพราะว่าอาธรรม ได้ออกไปทั่วแผ่นดินนี้จากผู้เผยพระวจนะแห่งเยรูซาเล็มพระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้ว่าอย่าฟังถ้อยคำของผู้เผยพระวจนะผู้เผยที่ให้ท่านฟังทำให้ท่านเต็มด้วยความ หวังหวังลมลมแล้งๆและเขา กล่าวถึงนิมิตในใจของเขาเองไม่ใช่จากพระโอษฐ์ของพระยาเวห์ เขาพูดกับทุกคนที่ดูหมิ่นพระวจนะของพระยาพระยาเวห์เสมอว่า ท่านจะสุขสบายและ และแก่ทุกคนที่ดื้อตามใจของตนเองเขากล่าวว่าจะไม่มีเหตุร้ายมาถึงเจ้า เพราะว่าใครเล่าที่ได้ยินได้ยืนอยู่ในที่ประชุมของพระยาเวห์ที่จะพิเคราะห์และเห็น และฟังพระวจนะของพระองค์หรือใครที่ใส่ใจในพระวจนะของพระองค์และเชื่อฟัง นี่นะพายุของพระยาเวห์คือพระพิโรธได้ออกไปแล้ว เป็นพายุหมุนรุนแรงมันจะวนเหนือศีรษะของคนอธรรม ความกริ้วของพระยาเวห์จะไม่หันกลับจนกว่าพระองค์จะทรงทำให้ สำเร็จให้ตามพระเจตนาในพระทัยของพระองค์ภายหลังพวกพวกเจ้าจะเข้าใจเรื่องนี้แจ่มแจ้ง เราไม่ได้ส่งผู้เผยพระวจนะเหล่านั้นไปแก่พวกเขายัง พวกเขายังวิ่งไป เราไม่ได้พูดกับเขาแต่เขายังเผยพระวจนะ แต่เขาทั้งหลายได้ได้ยืนอยู่ในที่ประชุมของเขา เขาก็คงจะได้ป่าวร้องถ้อยคำของถ้อยคำเราต่อประชากรของเราและคงได้ให้พวกเขาหันกลับมาทางชั่วของเรา และหันกลับการกระทำชั่วช้าของเขาแล้ว พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าเราเป็นพระเจ้าที่อยู่ใกล้ไม่ใช่พระเจ้าที่อยู่ไกลด้วยหรือ พระยาเวห์ตรัสว่าใครจะซ่อนตัว จากเราไปอยู่ในที่ลี้ลับเพื่อเราจะไม่เห็นเขาได้หรือเราจะไม่ได้อยู่เต็มฟ้าสวรรค์และโลกหรือพระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ เราได้ยินผู้เผยพระวจนะผู้ทรงเผยพระวจนะเท็จในนามของเราได้กล่าวว่าข้าพเจ้าฝันไปข้าพเจ้าฝันไป จะเป็นเช่นนี้ไปอีกนานสักเท่าใดพวกผู้เผยพระวจนะคิดได้อย่างไรคิดได้อย่างนี้หรือคือผู้เผยพระวจนะเท็จตามการหลอกลวงในใจของตน ผู้มุ่งหมายจะทำให้ประชากรของเราลืมชื่อเราโดยความฝันของพวกเขาซึ่งเรา เล่าสู่กันฟังอย่างกับบรรพบุรุษของเขาที่ลืมชื่อเราไปติดตามพระบาอัล ผู้เผยพระวจนะที่ฝัน เล่าความฝันขณะที่ฝันเล่าความฝันแต่ให้คนที่มีถ้อยคำของเรา ถ้อยคำของเราอย่างสุจริตเพราะฟางข้าวจะเปรียบอะไรกับข้าวได้ดีเพราะพระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละถ้อยคำของเราเหมือนไฟและเหมือนค้อนที่ทุบให้แตกเป็นเสี่ยงๆไม่ใช่หรือพระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าเพราะฉะนั้นนี่เนี่ยเราต่อสู้กับบรรดาผู้เผยพระวจนะผู้ขโมยถ้อยคำของเราจากกันและกัน พระยาเวห์ตรัส ดังนี้ว่า นี่เนี่ยเราต่อสู้กับพวกผู้เผยพระวจนะผู้ใช้ลิ้นของเขากล่าวว่าองค์เจ้านายตรัสว่า นี่เนี่ยเราต่อสู้คนเหล่านั้นที่เผยพระวจนะฝันเท็จพระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละและผู้ซึ่ง บอกและนำประชากรของเราให้หลงไปโดยคำมุสา อย่างไม่ยั้งคิดของเขาเมื่อเราไม่ได้ใช้เขาหรือสั่งเขาเพราะฉะนั้นเขาจึงไม่เป็นประโยชน์แก่ชนชาตินี้อย่างใดเลยพระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ เมื่อมีประชาชนคนหนึ่งคนใดหรือผู้เผยพระวจนะคนใดหรือปุโรหิตคนใดถามเจ้าว่าอะไรเป็นครุวาสของพระยาเวห์พระเจ้าทรงตอบว่าพระยาเวห์ตรัสว่าพวกเจ้านั่นแหละเป็นภาระและเราจะโยนเจ้าไปเสีย ส่วนผู้เผยพระวจนะปุโรหิตหรือประชาชนผู้หนึ่งผู้ใดซึ่งพูดว่าครุวาสของพระยาเวห์เราจะลงโทษผู้นั้นและครอบครัวของเขา พวกเจ้าจงพูดดังนี้คือทุกคนพูดกับเพื่อนบ้านของตนหรือทุกคนพูดพูดกับพี่น้องของตนว่าพระยาเวห์ทรงตอบว่าอะไรหรือพระยาเวห์ตรัสว่าอะไร แต่อย่าเอ่ยว่าครุวาสของพระยาเวห์อีกเลยเพราะว่าครุวาสนั้นเป็นคำของแต่ละคนและเจ้าได้ผันแปรพระวจนะของพระเจ้าผู้ทรงพระชนคืออยู่คือพระยาเวห์จอมทัพพระเจ้าของพวกเรา เจ้าจงกล่าวกับผู้เผยพระวจนะดังนี้ว่าพระยาเวห์ทรงตอบท่านว่าอะไรหรือพระยาเวห์ตรัสว่าอะไรแต่ถ้าพวกเจ้าพูดว่าครุวาทของพระยาเวห์พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าเพราะพวกเจ้าได้กล่าวคำเหล่านี้ว่าครุวาทของพระยาเวห์เมื่อเราใช้ไปนะไปหาเจ้าว่าเจ้าอย่าพูดว่าครุวาทของพระยาเวห์ เพราะฉะนั้นนี่นะเราจะยกเจ้าทั้งหลายขึ้นและแน่และโยนเจ้าไป ไปเสียจากหน้าเราทั้งเจ้าและเมืองซึ่งเราได้ให้แก่เจ้าแก่บรรพบุรุษของเจ้า และเราจะนำการตำหนิเป็นนิจและความอายเป็นนิจมาเหนือเจ้าทั้งหลายซึ่งจะไม่มีไม่ลืมเลือนเลย อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบทิตัสบทที่หนึ่ง การทักทาย จากเปาโลซึ่งเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าและอัครทูตของพระเยซูคริสต์เพื่อความเชื่อของคนที่พระเจ้าทรงเลือกและความรู้ในความจริงตามทางพระเจ้าซึ่งอยู่บนความหวัง ของชีวิตนิรันดร์ที่พระเจ้าผู้ไม่ตรัสมุสาทรงสัญญาไว้ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นของกาลเวลา และและในเวลาที่ทรงกำหนดก็ทรงสำแดงพระวจนะของพระองค์ด้วยการประกาศ ที่ข้าพเจ้ารับมอบไว้ตามพระบัญชาของพระเจ้าพระผู้ช่วยรอดของเรา ถึงทิตัสผู้เป็นบุตรที่แท้จริงของข้าพเจ้าในความเชื่อเดียวกันขอ ขอขอบพระคุณและสันติสุขจากพระเจ้าบิดาและจากพระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยรอดของเราดำรงอยู่กับท่านเถิด งานของทิตัสที่เกาะคริต เหตุที่ข้าพเจ้าจะ ละท่านไว้ที่เกาะคริตนั้นก็เพื่อให้ท่านแก้ไขสิ่งที่ยังบกพร่องให้เรียบร้อยและแต่งตั้งบรรดาผู้ปกครองไว้ทุกเมืองตามที่ข้าพเจ้ากำชับท่านคือคนที่ไม่มีข้อตำหนิเป็นสามีของหญิงคนเดียวมีลูกๆที่เชื่อและไม่ถูกกล่าวหาว่าเป็นนักเลงหรือเป็นคนดื้อด้าน เพราะว่าผู้ครองดูแลซึ่งเป็นผู้รับใช้ฉันทะของข้าพเจ้าต้องไม่มีข้อตำหนิไม่เย่อหยิ่งไม่อารมณ์ร้อนไม่ดื่มสุรามึนเมาไม่ชอบความรุนแรงและไม่เป็นคนโลภมักได้ แต่มี อัธยาศัยต้อนรับแขกรักความดีและมีสติ สัมปชัญญะชอบธรรมบริสุทธิ์รู้จักบังคับใจตนเอง และยึดมั่นในพระวจนะอัน สัตย์จริงตามคำสอนเพื่อนำ มาสามารถหนุนใจด้วยคำสอนถูกต้องที่ถูกต้องและชี้แจงต่อพวกคนที่คัดค้าน เพราะว่ามีคนจำนวนมากที่ดื้อด้านพูดแต่เรื่องไม่มีประโยชน์และหลอกลวงโดยเฉพาะพวกที่เข้าสุนัต จำเป็นต้องให้เขาสงบปากสงบคำเนื่องจากพวกเขาคว่ำทั้งครัวเรือน โดยสอนสิ่งไม่ควรจะสอนเพราะโลภมักได้ ผู้ทำนายคนหนึ่งจาก พวกเขาเองกล่าวว่าชาวคริสต์ชอบพูดปด โหดร้ายเหมือนสัตว์เกียจค้านและตะกละ คำพยานของเขาเป็นความจริงเพราะฉะนั้น ท่านจงกล่าวหาเขาแรงๆเพื่อให้พวกเขามีความเชื่อที่ถูกต้อง ไม่สนใจในอย่างพวกยิวหรือกฎ บัญญัติของคนทั้งหลายที่ไม่รับสัจจะ สำหรับผู้บรรดาคนที่บริสุทธิ์ในนั้นทุกสิ่งก็บริสุทธิ์แต่สำหรับคนที่ชั่วช้าและไม่เชื่อนั้นก็ไม่มีสิ่งใดบริสุทธิ์เลยแต่จิตใจและมโนธรรมของพวกเขาเสื่อมทราม เขาพูดว่ารู้จักพระเจ้าแต่ในการกระทำนั้นปฏิเสธพระองค์ พวกเขาน่าเกลียดน่าชังไม่เชื่อฟังและไม่เหมาะสม กับการดีใดๆเลย จบการอ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบประจำวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง อาเมน